ขอเชิญคุณลุงปรีชาครับ
พี่น้อง พี่น้องกองทัพประชาชน โค่นระบอบทักษิณ ที่อยู่สวนลุมพินีกรุงเทพมหานครแห่งนี้ และหน้าจอโทรทัศน์ ในที่บ้าน ในประเทศไทยและต่างประเทศทั่วโลก การต่อสู้ของกองทัพประชาชนนั้น อยู่บนพื้นฐานของคนไทยทุกหมู่เหล่าที่รวมกันด้วยความรักชาติ ความรักชาติก่อให้เกิดเอกภาพในการปฏิบัติ การใดก็ตามที่จะบ่อนทำลายเอกภาพในการปฏิบัติของกองทัพประชาชนแล้วเรายอมไม่ได้ พวกท่านทั้งหลายที่แสดงตนออกมาให้เห็นชัดเจนว่าเป็นคนรักชาติทำเพื่อชาติโค่นระบอบทักษิณนั้นเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีเกียรติและมีค่า เราจะใช้พลังแห่งความรักชาติโดยสุจริตของพวกท่านนั้นเราต้องคิดอย่างรอบคอบระมัดระวัง ไม่เจาะแจ๊ะไม่ทำเลื่อยเปื่อยเด็ดขาด เพราะฉะนั้นกิจกรรมใดที่ไม่ได้เกิดจากเสนาธิการร่วมก็ขอให้ท่านระมัดระวังและอย่าได้ปฏิบัติตาม เวลานี้มีการ บ่อนทำลายเอกภาพของเรา จะโดยเจตนาหรือไม่เจตนาไม่รู้ แต่ท่านทั้งหลายถ้าต้องการโค่นระบอบทักษิณด้วยใจรักชาติสุจริตแล้วต้องเชื่อเสนาธิการร่วมเท่านั้น เราสู้ด้วยใจสู้ด้วยสุจริตสู้ด้วยความรักชาติแต่หมู่มารทั้งหลายมันมีทุกทุกวิถีทางที่จะทำลายเราแม้กระทั่งเอาระเบิดปิงปองมาโยนให้ฟังเราเกือบทุกคืน เราเปิดเผยให้ตำรวจสันติบาลเข้ามาดูได้ว่าเรารักชาติโดยสุจริตไม่มีอะไรแอบแฝงไม่เป็นศัตรูคนดีแต่เป็นศัตรูกับคนชั่วคือระบอบทักษิณ เพราะฉะนั้นใครก็ตามคิดบ่อนทำลายเอกภาพในการสู้ของเราให้เราสอดใส่ดูแลและจัดการให้เสร็จสิ้น ขอบคุณครับ
ขอเชิญคุณปรีชาครับ
พี่น้องครับ ทำไมพี่น้องไม่กลับบ้านกลับช่องมาชุมนุมอยู่ที่นี่ทำไมครับ เพราะระบอบทักษิณใช่ไหมครับ วันนี้ ผมมีเรื่องจะมาเรียนพี่น้อง แล้วมีเรื่องที่จะสื่อไปถึง กลุ่มขี้ข้าทักษิณด้วย เรื่องนั้นก็คือ ผลที่ได้จากการ รับปฏิบัติตามใบสั่งของระบอบทักษิณ เหตุที่เกิดขึ้นมาก็หลายวันแล้ว แต่มีจังหวะที่จะพูดก็วันนี้เพราะผมหมุนเวียนกันพูด เรื่องนั้นก็คือคดีรถเรือดับเพลิง ศาลตัดสินให้ นายประชามาลีนนท์ ซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงมหาดไทยขณะนั้นติดคุกสิบสองปี นี่คือผลงานจากการปฏิบัติตามใบสั่งของทักษิณ ผลต่อมาเป็นข้าราชการที่ซึมซับหลงไปในความชอบของทักษิณคือ พลตำรวจตรีอธิรักษ์ โดนไปสิบปี ผมจะวิเคราะห์ให้พี่น้องดูว่า ผลที่จากการที่เขาก็ทำเนี่ย ชาติเสียหายอย่างไรพี่น้องรู้แล้วรถเรือดับเพลิงไม่ได้ใช้จอดไว้เฉยๆ ค่าใช้จ่าย สี่พัน กว่าล้านบาทภาษีเราหายไปและไม่มีใครรับผิดชอบ แล้วมันเกี่ยวอะไรที่ผมจะมาสื่อกับพี่น้องและขี้ข้าทักษิณ ประการที่หนึ่ง แสดงให้เห็นว่าระบอบทักษิณ รักผลประโยชน์ของตัวเองมากกว่าผลประโยชน์ของชาติใช่ไหม ระบอบทักษิณเนี่ย แสดงให้เห็นแล้วว่าไม่ได้รักชาติเลย ประการที่สอง กล้าที่จะกระทำผิดกฎหมาย โดยไม่คำนึงถึงความเสียหายของใครขอให้ตัวเองได้ประโยชน์เท่านั้น แสดงว่า เขากล้าที่จะเป็นโจร ประการที่สาม ระบอบทักษิณแทนที่จะสอนลูกน้องให้อยู่ในคุณธรรมให้เป็นประโยชน์แก่บ้านเมือง กลับแนะนำให้กระทำผิดกฎหมาย โดยเลี้ยงลูกเหมือนกับคนเลี้ยงลูกให้เป็นโจร ใช่ไหมครับ ประการที่สี่ ผมจะสื่อไปถึงพี่น้องเสื้อแดงและขี้ข้าที่เป็นข้าราชการที่ยังหลงทางอยู่ งานทำนองนี้ กำลังจะเกิดขึ้นตามมาเรื่อยๆเรื่องอยู่ในศาลก็มีเรื่องกำลังจะฟ้องต่อไปก็มีเพราะฉะนั้น การรับใช้ทักษิณโดยปฏิบัติตามใบสั่งท่านอาจจะได้รับผลลัพธ์อย่างนี้แล้วไม่มีใครรับผิดชอบ ท่านเคยมีเงินมีทองเยอะแยะ เพียงแต่ท่านหลงเป็นทาสเขาเท่านั้นเอง ท่านก็ติดคุกเสียชื่อทั้งตัวเองวงตระกูลลูกเมียจะเอาหน้าไปไว้ไหนไม่รู้จะไว้ไหนก็ไว้ที่เดิม ประการสุดท้าย ประการสุดท้ายนี่เป็นเรื่องที่จะสื่อถึงเพื่อนเสื้อแดงหรือพี่น้องที่เป็นขี้ข้าทักษิณโดยเฉพาะ ผมอยากจะวิงวอน ให้ดูบทเรียนนี้เป็นตัวอย่างว่าถ้าท่านรับใช้ตามใบสั่งทักษิณแล้วมันจะเกิดเหตุการณ์ทำนองนี้ตลอดเวลา ขอวิงวอนพี่น้อง ที่ยังหลงทางอยู่ให้กลับใจใหม่ หันมาทำงานเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินให้รู้จักคำว่ารักชาติที่ถูกต้องเป็นอย่างไรไม่ใช่ไปโกงชาติ แล้วก็ขอเรียนข่าวดีให้ทราบว่า พวกกับผมได้มีทีมงานทำงานเพื่อจดชื่อของข้าราชการ ที่ไม่กระทำตัวให้อยู่ในกรอบของข้าราชการที่ดีที่ไปรับใช้ ระบอบทักษิณ โดยวิถีทางที่ไม่ชอบธรรมแล้ววันใดที่เราชนะท่านจะถูกคิดบัญชีทันที ขอบคุณครับ
ขอบคุณคณะเสนางานกรมร่วมครับขอบคุณครับขอบคุณครับ